นะครับก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกจากคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น วิ่งล่างเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะเรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น นะครับ วิ่งล่างเนาะ ก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูสูตรในการคิดคำนวณไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สูตรนะครับหลักร้อยบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน1ครั้งหลักหน่วยบวกกัน1ครั้งเท่ากับบวก0บวก5เนาะ5บวกกัน2ครั้งเป็น10 10บวก7เป็น17 17บวก5เป็น22นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนนะครับออก1 1 7 2ตัวล่างออก7 8นะครับสูตรตัวคิดคำนวณนะครับ7มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะนะครับ7บวก1เป็น8 8บวก2เป็น10 10บวก0เป็น10 10บวก5เป็น15นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนออก9 1 1 2ตัวล่างออก5 7นะครับ สูตรธุรกิจคำนวณนะครับ5มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ9บวกกัน2ครั้ง9 2 18บวก1เป็น19บวก1เป็น20นะครับ20บวก5เป็น25นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอย3ตัวบนนะครับออก5 4 9 2ตัวล่างออก5 5ครับสูตรธุรกิจคำนวณนะครับ5มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ5บวกกัน2ครั้งเป็น10 10บวก9เป็น19 19บวก4 19บวก4เป็น23 23บวก0เป็น23 23บวก5เป็น28นะครับเนาะ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนนะครับออก4 0 5 2ตัวล่างออก8 0นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ8มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ4บวกกัน2ครั้งเป็น8 8บวก0เป็น8 8บวก5 8บวก5เป็น13 13บวก5เป็น18นะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับ3ตัวบนนะครับออก5 5 3 2ตัวล่างออก8 9นะครับ สูตรที่เราคิดคำนวณนะครับ8มานะครับ มาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเลยนะครับเนาะ5บวกกัน2ครั้งเป็น10 10บวก5ครับเป็น15 15บวก3เป็น18 18บวก0 18 18 18บวก5เป็น23นะครับ เราก็จะได้ตัวเด่นนะครับคือ8กับ3เนาะ สถิติ ฮานอย เด่น วิ่งล่าง วันที่ 7-12-2563 นะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องเนาะ และสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาทำการรับชมเนาะ คลิปการคิดคำนวณในวันนี้นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยเด้อเนาะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำคลิปครั้งต่อไปเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสติในการรับชมเนาะขอบคุณครับ นะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอจบการนำเสนอเนาะคลิปการคำนวณไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ